ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Honor of King นะครับในคลิปนี้เรานะครับก็จะมารีวิวในส่วนของฮีโร่ตำแหน่ง support นะครับเป็น support ที่พริ้วที่สุดนะครับไม่มีใครสู้ตัวนี้ได้นะครับ support อะ พริ้วกว่าป่าบางตัวเลยนะตัวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็เล่นให้ดูนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับส่วนความสามารถเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแบบย่อๆนะครับในส่วนของ passive เรานะครับสามารถฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนได้นะครับการที่จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองนะครับเราก็ต้องกดปุ่มโจมตีค้าง มันจะฟื้นฟู HP ให้อัตโนมัตินะครับแต่ว่าเราจะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับเฮ้ยเพื่อนได้ในนี้แป๊บนึงครับฟาดดันลงไปครับ ตายไหมสวยครับ1ตัวฮะ ส่วนการฟื้นฟู HP ให้เพื่อนนะครับดูนะฮะเพื่อนนะครับต้องอยู่ในระยะ passive นะครับ จะเป็นการฟื้นฟู HP ทุกๆวีนะครับแบบอัตโนมัติครับ นี่นะฮะ แล้วก็ skill 1สามารถฟื้นฟู HP ให้เพื่อนได้เช่นกันนะครับนี่แหละ โอ้โหมากประโยชน์นะฮะการฟื้นฟู
更多的故事。
แล้วก็ ในส่วนของ skill 1นะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการฟาดดาบลงไปนะครับ ถ้าฟาดนะครับแล้วก็มีศัตรูอยู่บริเวณนั้นนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเวทแก่เป้าหมายนะครับ แป๊บนึงแต่ว่าถ้ามีเพื่อนอยู่นะครับก็จะเป็นการฟื้นฟู HP ให้เพื่อนนะครับเห็นไหมครับสามารถฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองได้ครับนี่นะฮะ
在哪里纯真的口气？
การโจมตีนะครับสามารถโจมตีได้ทั้งระยะประชิดแล้วก็ระยะไกลครับ นี่เลยฮะ <laughs> แล้วก็ skill 2 skill นี้นะครับก็คือ skill ที่ทำให้ support ตัวนี้เป็น support ที่พริ้วที่สุดในเกมนี้นะครับเพราะว่าสามารถบินไปพงหญ้านะครับหรือพุ่มหญ้าที่ตัวเองสร้างหรืออยู่ใน map ได้สามารถบินได้3ครั้งนะครับและสามารถฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองได้โอ้โห บอกว่าสุดยอดนะครับ
别难过，
แป๊บนึง
被泪水洗过的眼睛
ดูนะ
会变得更干净。
ผมจะขึ้นไปช่วย carry ก่อนนะครับ
来啊！
เฮ้ยแต่ว่ามันตีเบาไปหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเลยครับผมไม่ต้องละ มาละป่ามาแน่นอนนะครับต้องช่วยข้างล่างก่อนเลยครับฮิวครับแล้วก็รอครับแล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีครับเพื่อนเอาดี มีฮิวครับไม่ต้องกลัวครับล่อไปครับล่อไปเลย ล่อให้ครับล่อ ดูครับบินมาครับรอเลย ไปเพื่อนแล้วก็ฟาดหนึ่งทีครับล่วงครับล่วง ดูนะฮะนี่เลยครับสามารถฟื้นฟูเลือดได้แล้วก็ ultimate นะครับเมื่อกดใช้นะครับจะสร้างพุ่มหญ้านี่นะครับพุ่มหญ้านี้นะครับสามารถทำ damage ได้แล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับตัวเราแล้วก็แป๊บหนึ่งฟาดหนึ่งทีครับล่วงครับ สามารถฟื้นฟู HP ให้ตัวเราแล้วก็เพื่อนได้ พุ่มหญ้า ultimate นะฮะ สร้างพุ่มหญ้าเมื่อกดซ้ำอ่ะจะบินไปหาพุ่มหญ้าที่เราสร้าง ultimate นะ อันนี้ก็คือความสามารถครับไปเดี๋ยวเรามาตั้งใจเล่นกันดีกว่า
乘风启程。
นี่ฮะ บินได้ครับฟื้นฟูเลือดได้ ผมว่าไม่ต้องตีละโอ้โหเลนล่างมาเยอะมากครับต้องไปช่วยเพื่อนก่อนละ มาดิมาดิ
一定在哪里藏着一口井，
รอครับรอเพื่อนเราเปิดอันนี้เป็นต้นฉบับของเอมิลี่นะเพื่อนเรา เอาเลยเพื่อนฟาดเข้าไปครับมีฮิวเพื่อน ulti ให้เลยมาเลยมีฮิวครับไม่ต้องกลัวได้นะเนี่ยได้เลยเนี่ยสวยครับลวงให้เราได้เหรอ ได้มาหนึ่งตัวครับบินไปครับ ฟาดเข้าไป บอกแล้วว่าผิวจัดตัวนี้
越是昏暗的夜，
นี่ครับตอนกดค้างอ่ะมันจะเคลื่อนที่ช้าลงนะ โอเคเดี๋ยวไปช่วยต้นฉบับของ น่าจะเป็นลาวิวนะครับนี่ฮะ เฮ้ยขอ buff แล้วกันนี่ครับ buff โล มา
鸣沙之谷的人相信
เพื่อนมาช่วยละเอาดิ
灯火。
สร้างพุ่มหญ้าเลยครับไปบินนะครับแล้วก็ฟาดหนึ่งทีครับเพื่อนถอยก่อนถอยด่วน3ตัวครับไม่ไหวเยอะมาก
防御塔护盾消失，
โอ้โห
怒车出击。
มาดิมาดิเพื่อน เอาดิ
Enemy has been slain.
ถ้ามันกลับเราเอาเลยครับ
大招正在冷却。
มา ตรงกลางนะครับเหมือนจะเจอนะ เจอเลยครับ
越是昏暗的夜，
ต้นแบบของวีราไปด่วนเลยฮะ
星星就越是
ไปช่วยเพื่อนเฮ้ยนี่ไง ไปครับบินดักหน้านะครับฟาดหนึ่งทีเอาดิตามมาดิตามไม่ได้หรอกครับผิวครับ ความผิวอันดับหนึ่งเนี่ย support มาดิตานี่มาดิเฮ้ยตามมาจริงว่ะ ผมว่า
星
โดนแน่โดนแน่ไปหนึ่งช่วยด่วนเลยครับ
勇敢道别。
มีฮิวครับมีฮิวเอาดิเพื่อนไปดิ เอาเลยเพื่อน ฟาดหนึ่งทีครับ มีเพื่อนเราตายเหรอแป๊บหนึ่งใจเย็นโอ้โหเยอะมากข้างบนครับ4ตัว5ตัวที่ซ้ำเนี่ยไอ้4ตัวดิ โอเค ไปก่อนนะครับเพื่อนเราไปละ
别难过，
มาเพื่อน
被泪水洗过的眼睛
ว่าไง
会变得更干净。
เอาไหมอันติคูดาวไว้นะครับ โอเค เหมือนว่าเพื่อนเราจะลงกลางนะ ฮิวเลยครับ ฟื้นฟูมานาได้นะครับ ซับอันนี้ support อะ
比风景更美的是旅途中的人和故事。
ไม่ต้องกลับบ้านเลยเลนล่างผมว่าเลนล่าง โดนลุมอยู่นะครับตายไหมเนี่ย ไม่น่ารอดล่วง
ไป
ไปเดินแก๊งกันดีกว่าโอ้โห
偷偷发芽。
ต้นแบบของวีล่า ดูมันเดินดิ <laughs> โคตรห้าวเลยครับแบบหนึ่งต้องอยู่ช่วยนะ ผมว่าโดนแน่ เอาละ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 ดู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  ดู <laughs> หิวอะไรขนาดนั้นนะครับ
一定在哪里藏着一口井，
เอาละเอาว่าไงว่าไง
会涌出最清澈的水。
นึกว่าจะเอานะครับ ตรงกลางต่อแล้วครับตรงกลางต่อ ยังไม่ได้โชว์ความผิวเลยเนี่ยเฮ้ยโดนแล้วครับเลนบนไปด่วนเลยครับแบบนี้เพื่อนผมมาแล้ว มาเลยครับเพื่อน
之谷的人
มาช่วยแล้วครับมาช่วยแล้วเพื่อนบวกต่อมีอันติไม่โดน
不人。
ฟาดหนึ่งทีครับเอาเลยจะไปไหนครับเราผิวครับไปพุ่งไปครับโจมตี แล้วก็ฟาดลงไปครับล่วงครับดับเลยฮะ เอาดิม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 าดิเอาดิ วางตีได้เอาดิ เฮ้ยพี่เราตายปะ ไม่วางผิดเหรอ <laughs> ขอโทษด้วยครับวางผิดนะครับบินไปบินมาครับเอาดิล่อครับบินล่อเลยเพื่อนสวยแล้วก็ฟาดลงไปครับล่วง โอเคเมื่อกี้วางผิดนะมันแหลกอะ อะไรวะเนี่ยเอาดิ เฮ้ยได้ครับล่วงครับ แล้วก็ฟาดลงไปครับล่วงไหม ล่วงครับล่วงแบบนี้ต้องล่วงครับอันติครับแป๊บหนึ่งเพื่อนมีฮิวมีฮิวเพื่อน มีฮิวแล้วก็ฟาดลงไปครับ มีฮิวเพื่อนบวกต่อเลยบวกต่อครับ สวย support ที่พีที่สุดนะครับ โอเคเพื่อนเห็นไหมมันแหลกๆอ่ะ <laughs> มันเป็นเซิร์ฟจีนนะ เนี่ยมีเงินเก็บโกได้ครับ โจมตีไกลใกล้ก็ได้ตัวเนี้ย ขอ buff ฟ้าแล้วกัน ขอ buff ฟ้าแล้วกัน ขอแล้วกันนะครับยิ่งได้ buff ฟ้านะครับบอกเลยว่าโคตรพลิ้ว เพราะว่าแบบ เติมเลือดแป๊บหนึ่งผมว่ามีตัวมาแน่ รีบเอา buff เลยครับ ป่ะโอ้โหมันตีเบาอ่ะ ตีเบาจริง มาครับปึ๊บปึ๊บ ฟาด ฟาดครับ อ้าว อ้าว อะไรวะเนี่ยโดนลัด ไม่เป็นไร
每年夏至
เลนบนยับนะเฮ้ยได้นี่เลนบนนะ ไหวนะครับลงไปแล้วเพื่อนเรา โอเค ตอนนี้แค่โชว์ความพิ้วนะครับเอามาดิมาดิ ฟาดเข้าไปครับล่อล่อล่อเอาเลยครับเพื่อนเอารอแล้ว แหลกอะโอ้โหแหลก
一定在哪里藏着一口大招正在冷却，涌出最清澈的水。
โอเคเราให้ข้างบนโดนนะครับข้างบนโดนนะ จะโดนครับมีตัวมาละเอามาดิ มาดิ เอาเลยครับดักหน้าเลยครับแล้วก็ฟาดลงไปครับล่วงครับล่วงโอ้ยยังไม่ได้โชว์ความผิวเลยเนี่ย
来如凝光。
เอาดิมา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 โชว์ความผิวก่อน บินมาครับเพิ่มฟื้นฟูเลือดฮะ ล่วงยกตี ป่ะเดี๋ยวไปเลนล่างต่อเลยครับเลนล่างมีไฟอยู่ฮะ ไปช่วยเพื่อนด่วนครับนี่ครับความพลิ้ว อันตีครับลองตีเพื่อนนะฮะไปเพื่อนอันตีวางเลยครับกดซ้ำไปครับแล้วก็ไปครับกดฮิวฟาดหนึ่งทีครับล่วงครับ ไม่ต้องกลับเพื่อนเข้ามาตรงพุ่มหญ้านะครับฟื้นฟูได้ มานี่มานี่นี่แหละ ไปฟื้นฟูต่อฟื้นฟูต่อ ต้องแบบนี้มาดิฟาดเข้าไปครับล่วงวางลงไปให้เราได้ครับหนึ่งตัว damage ก็แรงนะครับ skill หนึ่งอะ ตอนเราชาร์จครบ9 stack นะ แรงมาก บินมาครับบินมา แล้วก็ฟาดลงไปครับล่วงไหม ล่วงครับบินมาครับ นึกว่าตัวบาง โอ้โหเกมนี้แบบสบายเลยนะจะจบเลยเนี่ย ไม่ต้องกลัวเพื่อนฮิวให้นี่ ฟื้นฟู mana ได้ support item ก็จบลงแล้วนะครับ โชว์ความพริ้วยังไม่สุดนะครับฟาดลงไปครับประมาณนี้นะครับในการมารีวิวSangQiฮีโร่ support ที่พริ้วที่สุดนะครับ